เปิดเผยความจริงที่เกี่ยวข้องกับผลข้างเคียงของวัคซีนไฟเซอร์และการถอนพิษวัคซีน ข้อมูลที่แท้จริงนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจว่าทำไมถึงต้องระวังกับข่าวปลอมที่เป็นเหยื่อของความเสียหายและความกลัวไปตามสังคมออนไลน์ ข่าวลวงเกี่ยวกับวัคซีนไฟเซอร์และการถอนพิษวัคซีนยังคงแพร่หลายในโลกออนไลน์หลายคนอาจจะเคยเห็นการแชร์ข้อมูลที่บอกว่า FDA องค์การอาหารและยาสหรัฐ และบริษัทไฟเซอร์ได้แพ้คดีและต้องเปิดเผยข้อมูลผลข้างเคียงของวัคซีน และยังมีการเสนอวิธีการถอนพิษวัคซีนอย่างง่ายๆที่ดูเหมือนเป็นคำตอบสำหรับความกลัวของคนคนที่ไม่สนใจวัคซีน แต่เหตุผลที่จริงแล้วเป็นอย่างไร เอกสารของไฟเซอร์ไม่ใช่ข้อมูลลับหรือถูกศาลบังคับให้เปิดเผยแต่เป็นการรายงานความปลอดภัยของวัคซีนไฟเซอร์ตามกฎหมาย Freedom of Information แอค เอฟ โอ ไอ เอ ซึ่งเป็นกระบวนการปกติของ FDA ดังนั้นเอกสารเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากการแพ้คดีหรือการปิดบังข้อมูล เอกสารรายงานความปลอดภัยนั้นเป็นการรวบรวมข้อมูลอาการไม่พึงประสงค์ที่รายงานหลังการฉีดวัคซีนเช่นปวดหัวเป็นไข้หรือแม้แต่การเสียชีวิตแต่ข้อมูลเหล่านี้ไม่ได้ยืนยันว่าเกิดจากวัคซีนโดยตรงแต่เป็นส่วนหนึ่งของระบบเฝ้าระวังความปลอดภัยที่มีอยู่ในทุกประเทศเพื่อตรวจสอบและติดตามผลข้างเคียงของวัคซีน ผลข้างเคียงหลังการฉีดวัคซีนเป็นเรื่องปกติและไม่ใช่เรื่องถูกปกปิดการรายงานผลข้างเคียงจำนวนมากเป็นสิ่งที่ต้องทำในทุกประเทศเช่นการรายงานผลข้างเคียงจำนวน หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม รายที่เสียชีวิตหลังฉีดวัคซีนไฟเซอร์แต่ข้อมูลนี้ไม่ได้หมายความว่าวัคซีนเป็นสาเหตุของเหตุการณ์ทั้งหมดแต่เป็นการรวบรวมข้อมูลตามขั้นตอนเพื่อติดตามและวิเคราะห์ ระบบ VAERS Vaccine Adverse Event Reporting System ในสหรัฐเป็นช่องทางเปิดที่ประชาชนสามารถรายงานอาการได้เองโดยไม่ต้องมีการยืนยันสาเหตุแต่ข้อมูลนี้ได้ถูกกลุ่มต่อต้านวัคซีนใช้บิดเบือนว่าวัคซีนไม่ปลอดภัยและเป็นฐานในการสร้างข่าวลวงเกี่ยวกับการถอนพิษวัคซีน ข่าวลวงเกี่ยวกับการถอนพิษวัคซีนไม่มีหลักฐานทางการแพทย์รองรับกระแสข่าวปลอมที่แพร่หลายอีกหนึ่งอย่างคือการอ้างว่าวัคซีนมีพิษและมีวิธีการถอนพิษวัคซีนด้วยสมุนไพรอาหารเสริมหรือวิธีทางเลือกต่างๆซึ่งไม่มีงานวิจัยหรือหลักฐานทางการแพทย์ใดๆที่ยืนยันว่าทำได้จริง องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู และหน่วยงานด้านสุขภาพทั่วโลกยืนยันตรงกันว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า รวมถึงวัคซีนไฟเซอร์ผ่านการทดสอบทางคลินิกและมีระบบติดตามผลข้างเคียงที่เข้มงวดหากมีปัญหาด้านความปลอดภัยจะต้องมีการประกาศอย่างเป็นทางการ วัคซีนไฟเซอร์ได้รับการรับรองว่าปลอดภัยทั่วโลกและได้รับการอนุมัติใช้งานฉุกเฉินตั้งแต่ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และได้รับอนุมัติทั่วไปในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัจจุบันมีการฉีดไปแล้วมากกว่า หนึ่งพัน ล้านโดสทั่วโลก โดยมีการติดตามผลข้างเคียงอย่างต่อเนื่อง ผลข้างเคียงส่วนใหญ่ที่พบเป็นอาการชั่วคราวเช่นเจ็บแขนอ่อนเพลียหรือมีไข้เล็กน้อยซึ่งเป็นสัญญาณว่าร่างกายกำลังสร้างภูมิคุ้มกันส่วนผลข้างเคียงรุนแรงมีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยมาก และยังอยู่ในระดับที่รับได้ในทางสาธารณสุข อย่าแชร์ข่าวปลอมเกี่ยวกับวัคซีนและการถอนพิษวัคซีนข้อมูลที่บอกว่า FDA และไฟเซอร์แพ้คดีหรือมีการปิดบังผลข้างเคียงของวัคซีนเป็นข้อมูลบิดเบือนส่วนกระแสถอนพิษวัคซีนก็ไม่มีหลักฐานใดๆสนับสนุนตามมาตรฐานทางการแพทย์ ประชาชนควรตรวจสอบแหล่งที่มาของข้อมูลก่อนเชื่อหรือแชร์ควรอ้างอิงจากหน่วยงานด้านสาธารณสุขที่น่าเชื่อถือเพื่อป้องกันการเข้าใจผิดและผลกระทบต่อสุขภาพในวงกว้างขอให้คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญในการตรวจสอบข้อมูลและไม่ให้เป็นเหยื่อของข่าวปลอมที่สามารถเกิดผลกระทบต่อสุขภาพและความมั่นคงของสังคมได้ คำถามสำหรับคุณคุณคิดยังไงเกี่ยวกับการตรวจสอบข้อมูลและการแชร์ข่าวในยุคข้อมูลที่เต็มไปด้วยข่าวปลอมและข้อมูลที่ไม่แน่นอนคุณมีวิธีใดในการตรวจสอบและตรวจสถานะของข้อมูลที่ได้รับมาหะ